สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกคู่ทุกคน เจ้ย
สบายดีป้าลุง
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้า เฮาก็มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย มีทั้งทอดปลา มีทั้งอันแกงกระดูก ลาบปลาพี่น้อง มีเมนูปลา อันนี้แกงกระดูกพี่น้องเอ้ย
มีเหรอ
บ่วงบ่ได้เอามาจ้ะ ไปเอาแถม อันยังในแขน เขาจะผูกให้บ่ เขาจะผูกแขนให้ว่านี่บ่ กินข้าวพี่น้อง กินข้าวเช้าเด้อ ข้าวเช้า เกี่ยงค่ะแล้วก็มันบังจ้ะ
มาสดเนาะ
สดแกงกระดูก อย่างดีๆ ลูกอะ อันนี้ปลาน่ะ ปลาของพี่น้อง ปลาใหญ่ ปลาของ เฮ้อ ฮะ บ่แล้ว อิหยัง
ถามใครดี
อิหยังนะ เอาไปผิดจาก
เอา
เอาเงินเหนือไปสู้นี่
ซื้อเหล้าก็ได้ เป็นหยัง เอาเงินให้เขาก็ไปซื้อเหล้าก็ได้ รับละ 5,000
10,000 คือขวดละ 5,000
ขวดเท่าไหร่เดี๋ยวให้ก็ให้พ่อย้อยให้ก็เงินให้ไปซื้อเหล้า
เจ้าไก่เฮ็ดหยังก็ดึงอะ
เอาแล้วไปเลี้ยงบ้าน ก็เรียกเขาประชุมบ้านลูก ทุกต้องคือหูจักอยู่
เขาหลงจักกี่ดาบ เจ้าเลี้ยงบ้าน เขาเจ้าเก็บเงินพี่น้อง คันบ่ได้อันไก่ผู้เฮือนละโตก็เก็บเงินไปซื้อเหล้าเลี้ยงบ้าน
มันเป็นชาย
มันจะไข่มันมาพัก มันเป็นเต็ม เต็มหอเต็ม
เลี้ยงบ้าน
เอามาใหม่เอาอีก
ทางไปงานหักแล้ว พอมันก็มันขึ้น มาเด้อพี่น้อง พากันกินข้าวเช้า เมนูก็หลายๆ อยู่ ร้อย มากินข้าว ลุงมาเห็นบ่ ว่าใหม่ใช่
เด้อ มันตัวห้องน้ำ
เห็นแล้ว แกงกระดูกพี่น้องเอ้ย กระดูกกระแทะว่า
จำหน่อย เจ้าของนะ
ต้มหมากพริก นะคะ ปลาอันนี้ปลาของแช่บๆพี่น้อง พาแม่น่ะไปหาเห็ดบดจักที่ได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย จักที่ได้ยังมา เจ้าอย่าเพิ่งตำเนาะ น้ำมะพริกนะ เป็นไปเป็นหยินให้ข่อยในหยินนะก็ต้มใหม่ อย่ามันเผ็ด
กินบ่ให้เผ็ดกิน
อืมบ่เผ็ดเอ๊ะถ้าต้มนะเขามาหยิน แซ่บพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเบิดเลย
มียาซื้อมา มันบริการ 38 100 กว่าบาท
โอเคพี่น้อง คลิปนี้สาวบัวไลก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมมาเบิ่งมาชมช่องสาวบัวไลเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี